สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมเจอไรแดกแจ็คไรเดอร์เราเจอหน้ากันแบบนี้ก็ได้เวลาแล้วสินะครับ ที่เราจะมาสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ผ่านบทเพลงที่ถือว่าเป็นบทเพลงที่ทรงคุณค่าที่สุดในพศนี้เลยก็ว่าได้ครับ บทเพลงในโครงการเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับค่านิยม 12 ประการ ซึ่งถือว่าเป็นค่านิยมที่เหมาะที่สุดสำหรับคนในยุคนี้เลยก็ว่าได้ครับ แล้ววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกภาคดนตรีในโครงการนี้กันนะครับ ไปดูซิว่า music producer คนเก่งของเรา เขามีวิธีการทำงานอย่างไร และการทำงานของเขานั้นจะสนุกสนานแค่ไหน รวมถึงศิลปินจิตอาสา เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใคร ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพวกเขากันครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับน้องๆนะครับจาก Master Key น้องเฟรมน้องหลิน น้องเมษา และก็น้องปาร์คนั่นเองนะครับ รวมถึง music producer คนเก่งของเราครับ พี่รังคาราบาว สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือค่านิยม 12 ประการครับ แต่ว่าโจทย์ของทุกคนคือข้อ 8 ข้อ 8 เราพูดถึงการรักษาวินัยกฎหมายไทยนะฮะคำนี้จริงๆแล้วเป็นคำที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ไกลตัว อาจจะเอ๊ะเรื่องกฎหมาย เราต้องรู้ขนาดไหนนะจริง ๆ แล้วเนี่ยกฎหมายคนไทยทุกคนต้องรู้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎหมายที่บัญญัติขึ้นมาเลยว่าคนไทยทุกคนต้องรู้กฎหมาย
ใช่ครับ
น้องๆแต่ละคนเองครับ พอรู้ว่าตัวเองได้หัวข้อรักษาวินัยกฎหมายแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ครับ
ก็มันความจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอะไรนะคะ เพราะว่าแบบอย่างเช่นหนูอะเวลาไปโรงเรียนเงี้ยก็ต้อง
อืม
นั่งรถสองแถวไปโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วก็แบบมีข้ามถนนเงี้ยค่ะง่ายๆเลยคือข้ามทางม้าลาย
อืม อืม
การรักษากฎหมายในส่วนนี้ก็คือเราเดินข้ามทางม้าลายเราก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับรถที่วิ่งไปวิ่งมาด้วยคือเขาจะระวังเราด้วยแล้วก็ เราก็ได้ความปลอดภัยให้กับตัวเองด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นกฎหมายเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ตีกรอบให้ทุกคนอยู่ด้วยกัน
ครับ
อย่างมีความสุข เรื่องของกฎหมายมาทำเป็นเพลงครับพี่
ใช่
พอเห็นเนื้อเพลง รู้ว่าจะต้องทำเพลงให้กับน้องๆ รุ่นนี้
ครับ
โจทย์ของการทำงานของเรา ยากไหมครับ
ก็ไม่ยากครับ เพราะว่าอย่างคนแต่งเนื้อพี่บันฮะก็ได้โทรคุยกัน นิดหน่อย ช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็ได้เข้าไปดู
ครับ
YouTube ของแต่ละคน ฮะตอนนี้เป็น ด้วยอายุเขาด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับดนตรีให้มันแบบ
นั่นน่ะสิพี่เพราะว่า
ให้มันตรงวัยเขา
ลายพี่ส่วนใหญ่
ใช่ฮะ
รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับ
นั่นเลยผมเลย
ก็เลยต้องเนี่ยถึงบอกต้องปรับดนตรีนิดนึงอะไรเงี้ย ตอนแรกทำมามันเป็นเพลงใหญ่เลย ก็ผมก็ลดดนตรีลงให้บางลง เพื่อให้น้องๆเนี่ยคือพี่บันก็ทำเมโลดี้ออกมาเพราะ ให้เขาโชว์เสียงของเขาได้ เต็มที่เลยครับ
หลักๆคือดนตรี จะเป็นตัวเสริมซะมากกว่า
ใช่
ให้เสียงน้องๆชัดเจนขึ้น
ใช่ฮะเพราะเรามาทั้ง4คนได้เปรียบ
แน่นอนฮะน้องๆเกิดจากเวทีการประกวดร้องเพลงเรื่องของเสียงคงไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วนะครับแต่ว่านะฮะทุกคนเนี่ยได้ดูเนื้อร้องกันแล้ว อยากจะถามดีกว่าว่าแต่ละคนประทับใจตรงส่วนไหนเป็นพิเศษเพราะว่าคำเนี่ยมันถูกส่งมาจากทั่วประเทศฮะแล้วก็มาเรียงร้อยโดยนักแต่งเพลงพี่บันนะครับทีนี้พอเราได้เห็นเนื้อเพลงที่เราจะต้องร้องแต่ละคนรู้สึก
ใช่
ชอบหรือรู้สึกประทับใจตรงส่วนไหนของเพลงเป็นพิเศษบ้าง
ถ้าเป็นหนูความจริงก็ชอบทุกท่อนแต่ว่าที่เป็นพิเศษเลยก็จะเป็นท่อน
ครับ
เจอกันก็สวัสดี เรายินดีได้เคารพผู้ใหญ่มันเหมือนกับว่ารักษาวินัยความเป็นไทยด้วยแล้วก็แบบเหมือนได้เราได้ทำอะไรที่มันเป็นวัฒนธรรมไทยอะค่ะ
แล้วเราทำทุกวันอยู่แล้ว
ต้องทำทุกวัน
เจอกันก็สวัสดี เรายินดีได้เคารพผู้ใหญ่ อายุเราเด็กกว่าไหม ไปมาก็ควรลาไหว้ผู้ใหญ่
อ่ะ
ค่ะก็สำหรับของน้องหลินก็ชอบทั้งเพลงเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าโดยเฉพาะก็คือชอบท่อนสองค่ะคือตรงเนื้อร้องที่กฎเกณฑ์ที่ทำสังคมเป็นสุขคือระเบียบและวินัยค่ะคือถ้าทุกคนมีระเบียบวินัยก็สังคมก็สงบสุขแน่นอน
น้อง
กฎเกณฑ์ที่ทำสังคมเป็นสุข คือระเบียบและวินัย ช่วยทำให้ไทยของเราก้าวไกล ไปด้วยความหวัง มีระเบียบและวินัย รับรู้และควรเคารพในกฎหมายเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ยึดไว้ใช้ในชีวิตประจำวันยืนยันบอกกับทุกคน ยืนบนหนทางที่ทุกคนยอมรับรับผิดชอบต่อสังคม ชีวิต ก็จะสะสมความภูมิใจ
ท่อนฮุกก็เพราะนะคะ
อืม
ท่อนฮุกก็ จะพูดถึงมีระเบียบวินัย การรับผิดชอบและรับรู้ในกฎหมาย
อืม
เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนต้องรับรู้ไว้ต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
ของปาก
สำหรับผมเป็นชอบท่อนสุดท้ายครับเกี่ยวกับการเคารพผู้ใหญ่การไหว้อย่างเงี้ยครับแบบเกี่ยวอายุเราเด็กกว่าไหมเราควรไหว้ผู้ใหญ่อะครับผมก็แบบเป็นวัฒนธรรมไทยที่เราควรรักษาไว้แล้วก็ควรทำทุกวันทำเป็นนิสัยให้ติดนะครับผม
อืม อืม
รู้สึกชอบ
มาถึง เพลงบ้างได้ฟังเมโลดี้ที่ พี่หลังทำมา
ค่ะ
สุดยอดไหม
สุดยอดค่ะ
เพราะครับ
นะอย่างที่พี่หลังบอกจริงๆคือให้เราได้ร้องเต็มที่แล้วพี่ฟังแล้วน้องๆทุกคนพอเสียงอยู่ด้วยกันแล้วเพราะมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อา
นะฮะเพราะฉะนั้นเพลงนี้เต็มที่นะ
ครับเต็มที่ครับ
ค่ะ
นะครับผมสุดท้ายครับได้เป็นส่วนหนึ่งในเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างและอยากให้ทุกคนครับฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะฮะทั้งเรื่องของโครงการแล้วก็แกนของเราคือค่านิยม12ประการ
ค่ะก็เช่นเดียวกันค่ะก็ฝากติดตามทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็น ปาร์คนะคะหรือว่าเมษาหรือว่าน้องหลินเองนะคะรวมถึงน้องเฟรมนะคะก็พวกเราภายใต้สังกัดบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชนนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆอยากให้ทุกๆคนมาช่วยกันฟังเพลงพวกเราค่ะอยากให้ฟังแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันค่ะรักษาค่านิยม12ประการด้วยกันค่ะ
พี่หลังครับพี่ใหญ่ของเรา
อันดับแรกต้องขอบคุณพี่หมีก่อนพี่หมีเทียนชัยแล้วก็ พี่บันนะครับที่ได้ ไว้ใจให้ผมมาได้ เข้าโครงการใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ หวังว่าทุกคนคงถูกใจ นะครับ กับนักร้องที่หล่อสวยๆทั้งหลาย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม นะฮะรวมถึง music producer ของเราที่เท่มากๆนะครับพี่หลังครับนะนี่คือ1กลุ่มครับที่อยู่ใน12ศิลปินกับอีก12เพลง คุณผู้ชมครับถ้าใครติดตาม เพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างเป็นประจำจะเห็นว่าเรามีความหลากหลายของแนวเพลง นี่เป็นตัวอย่างครับว่า ถึงแม้ว่าใครจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าใจทุกคนมุ่งมั่นทำความดีเราสามารถอยู่ร่วมกันได้เราสามารถทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ในระดับชาติได้เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งครับที่อยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพเดียวกันแล้วก็ จุดมุ่งหมายเดียวกันครับอย่าลืมฮะเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างไม่ใช่โครงการของพวกเราแต่เป็นโครงการของทุกคนทั้งประเทศนั่นเองนะครับวันนี้ครับในหัวข้อรักษาวินัยกฎหมายไทยมีทั้งมุมมองของน้องๆซึ่งเป็นน้องๆเยาวชนวันนี้น่ารักมากจะเป็นมุมมองที่อาจจะดูเป็นเด็กๆหน่อยนะครับแต่ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะวันหนึ่งเขาจะต้องขึ้นมาดูแลประเทศชาติ แทนเรานะครับส่วนพี่หลังก็แน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะฮะแล้วก็ดูแลน้องๆรวมถึงให้แง่คิดดีๆในวันนี้ด้วยนะครับเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างขอบคุณทั้งหมดจริงๆนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ เพราะว่าอย่างที่บอก พี่หลังวางมาแล้วว่าแต่ละคนจะต้องทำอะไรในเพลงนะครับ เดี๋ยวลองดูเผื่อจะเสริมเผื่อจะปรับเผื่อจะเพิ่มตรงไหนนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนั้นก่อนใคร ผ่านรายการของเราครับ เพราะฉะนั้นติดตามรายการของเราเป็นประจำนะครับ กับเพลงร่วมใจไทยร่วมสร้าง ย้ำครับ ใครอยากติดตามแบบใกล้ชิดตลอดเวลา www.facebook.com/12songs12artists นั่นเองนะครับ ผมจะทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศของ Music Producer ทำงานกับศิลปินครับ และนี่คือภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นและก็ประทับใจไปร่วมกันครับ วันนี้ผมขออนุญาตครับนำทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีระเบียบและวินัย รับรู้และควรเคารพในกฎหมาย เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ยึดไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ยืนยันบอกกับทุกคน ยืนบนหนทางที่ทุกคนยอมรับ รับผิดชอบต่อสังคม ชีวิตก็จะสะสมความภูมิใจ มีระเบียบและวินัย รับรู้และควรเคารพในกฎหมาย เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ยึดไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ยืนยันบอกกับทุกคน ยืนบนหนทางที่ทุกคนยอมรับ รับผิดชอบต่อสังคม ชีวิตก็จะสะสมความภูมิใจ